สวัสดีจ้ะ ท่านผู้ชมและเหล่าสาวกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท่านผีกะจู Channel ของท่านผีกะจู คลิปที่แล้วผมลืมบอกไปนะว่า ผม เอ้ย เอามา ลืมบอกไปว่า walkthrough เขาเรียกว่า walkthrough หรือเปล่าเนี่ย ว่าวิดีโอของผมอ่ะ ผมจะทำเฉพาะเนื้อเรื่องหลัก นะครับผม แล้วส่วนเนื้อเรื่องรอง อย่างพวก DLC อะไรพวกเนี้ย ผมก็จะทำแยกอีกทีนึง อ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็จะทำแค่เฉพาะเนื้อเรื่องหลักไปก่อน นะผม งั้นเราก็ไปลุยกันเลย เอาปุ่มไหนวะเนี่ย
เกิดดัวน้องสาวข้าทำงานอยู่ในหมู่บ้านริเวอร์วูด ไปตามถนนนี้แหละ ข้ามั่นใจว่านางต้องช่วยเจ้าแน่ๆ
เห็นอะไรแดงๆข้างหน้าป่ะ <laughs> อยู่ใส นั่น นี่นะฮะ มาจาก mod นะฮะ Hammerfall Hammerfell เอาว่า Fall หรือ Fail วะเนี่ย นะก็เป็นเผ่าตัวดำๆอ่ะ ผมว่ามันเป็น mod โจรเยอะ เฮ้ย สวัสดี ผม โทษทีนะ คลิปที่แล้วผมเล่นแบบ Windows Mode มันก็เลย ยังไงอ่ะ
มันอาจจะดีที่เรารีบออกมา โชคดีจัง ข้าคงทำไม่ได้แน่ๆ ถ้าไม่ได้เจ้าช่วยวันนี้
คลิปที่แล้วผมเล่นแบบ Windows Mode มันก็เลยเห็น cursor เมาส์
รู้ไหม
<laughs> โผล่มาด้วย
เจ้าควรจะไปที่เมืองวินแฮม และร่วมต่อสู้เพื่อปลดปล่อยสกายริม และเจ้าจะได้เห็นความจริงเกี่ยวกับเอ็มไพร์
ไม่มีเชิง
ถ้าจะมีใครสักคนที่รู้ว่ามังกรนั่นมันมาจากไหน ก็คนนั้นต้องเป็นท่านอันฟริก
ไม่มีเชิง ไปดิ
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย มังกรของจริง เปิดดวงตาของเจ้าไว้ ได้นะ โอ้ย ยากอะ ข้าไม่คิดว่าท่านอันฟริกจะหยิบมังกรออกมาจากกระเป๋าหรอกนะ โชคดีนะที่มันโจมตีถูกที่ถูกเวลา ตอนนั้นข้าคิดว่าจะโดนไอ้เพชฌฆาตอิมพีเรียลนั่นกุดหัวซะแล้ว ก็ใช่ เจ้าไม่ใช่ชาวนอร์ทที่จะต่อสู้เพื่ออิสรภาพของสกายริม เจ้าควรจะไปที่เมืองวินแฮม และร่วมต่อสู้เพื่อปลดปล่อยสกายริม และเจ้าจะได้เห็นความจริงเกี่ยวกับเอ็มไพร์ ถ้าจะมีใครสักคนที่รู้ว่ามังกรนั่นมันมาจากไหน ก็คนนั้นต้องเป็นท่านอันฟริก
ประโยคเดิมนี่หว่าปะโถ มา
คิดว่าไม่นะ มังกรไม่มีให้เห็นในสกายริมมาก็นานมากแล้ว แต่ไม่ว่ามังกรนั่นมันจะมาจากไหน ไม่ว่ามันต้องการอะไร ท่านอันฟิกจะต้องตามล่ามันแน่ เจ้าตั้งตารอไว้ได้เลย ยังไงซะ เจ้าเองก็มีบัญชีกับพวกอิมพีเรียล และกับมังกรตัวนั้นด้วยนี่
อืม
ข้าก็หวังเช่นนั้น สกายริมต้องการคนเช่นเจ้าที่จะต่อสู้เพื่ออิสรภาพ มาเถอะ รีบเดินทางกันต่อ
โอ้เราไม่มาถี่อย่างงี้วะเนี่ย ลูกหมด อ่ะยิงเล่นเพลินไปหน่อย อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ในเรื่องมันจะเละเพราะไอ้พวกโจรตรงนี้วะเนี่ย โหค่ายมันอยู่ตรงนี้เลย ไม่เจ้า เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่า
This ends now!
เออนั่นไงเสียบเขาให้ อีกตัวอยู่ไหน อู้เลยรอบแจ่มมากเก่งมากขอบคุณครับ <laughs> เกือบละเกือบ โอ้โหตายตั้งแต่ต้นคลิปนี่มันเป็นอะไรที่เขินมากเลยเนี่ย แล้วเราก็มาถึงเอายัง
เห็นอะไรสักอย่างบนนั้นไหม Bleak Falls Barrow ข้าไม่เข้าใจเลยว่าน้องสาวข้าอาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของเจ้าสิ่งนั้นได้ยังไง ข้าว่าเจ้าน่าจะคุ้นเคยกับมันนะ
ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็ได้ไป อาจจะ part หน้า ไม่ก็อีก part หนึ่ง <laughs> นะ part นี้นี่กะว่าจะไปให้ถึงเมืองตรงนู้นอะ จำไม่ได้ละ
นี่คือ Guardian Stone 3 ใน 13 หินโบราณที่ตั้งอยู่ในดินแดนสกายริม ไปสิ ไปดูตัวตนของเจ้า
ตรงนี้ให้เราเลือกเสานะครับ ว่าเราจะเอา buff จากเสาไหน อันนี้ก็เป็นเสาของ Warrior นะครับ ก็คือ skill ของสาย Warrior เดี๋ยวให้ดู วัดแดก สาย Warrior คือสายพวกสีแดงๆพวกนี้นะ จะเพิ่มเร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะเพิ่มเร็วขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูทีว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น mage นะครับผมก็เพิ่มเร็วขึ้น และสุดท้ายก็คือของโจร เพิ่มเร็วขึ้น ความจริงผมเล่นสายโจรนะ แต่ว่าสายโจรมันลงดันลงอะไรก็ไม่ค่อยสนุก เพราะมันต้องแอบย่องเบาต้องอะไรอีก ก็ตัว สำรองผมตอนนี้ผมก็จะเล่นสาย Warrior นะฮะ เอายังวะ
นักรบหรือดี ดวงดาวเหล่านั้นจะนำเจ้าไปสู่เกียรติยศและความรุ่งโรจน์
ยิ้มยิ้ม <laughs> ชอบใจตัวเองตัวเตี้ยว่ะ <laughs> น่ะ
จำไว้ล่ะ นี่ไม่ใช่เขตของ Stormcloak ถ้าเราจะไปแจ้งข่าวเกี่ยวกับ Helgen เราจะปลอดภัยตราบใดที่เรายังไม่ทำอะไรโง่ๆ ถ้าเราไปเจอกับอิมพีเรียล แค่ปล่อยให้ข้าคุย เข้าใจ
สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเหมือง สามารถเข้าไปขุดแร่ได้ pickaxe ไม่ต้องพกก็ได้ มันก็มีกับอยู่ในนั้นแหละ ที่ขุดแร่อะ ไม่ทำไมตัววิ่งช้าอย่างวะ หยุดทำไม
ข้าดีใจที่เจ้ามากับข้านะ เราใกล้จะถึงหมู่บ้านริเวอร์วูดแล้วล่ะ
อู้หมา หมา ขบหมาขบ อะไรเมื่อกี้ สู้กับหมาถึงกับขอร้องพระเจ้าเลยอ่ะ ที่สู้กับคนนี่พี่แกแบบยังเถื่อนอะ กับหมาแม่งกลัวโอ้โหแล้วล็อกกับหมา โลกกลัวหมา มาถึงละ ริเวอร์วูดนะ บ้านเกิดของเลลอฟไง หมานว่าไรเวอร์มาตลอดอะ
ดูเหมือนจะยังไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนะ ตามมา เกอร์ดัวน่าจะยังทำงานอยู่ที่โรงเลื่อยไม้ของเธออยู่
It was as big as the mountain and black as night. It flew right over the barrow.
มังกรอ่ะ โอ๊ยแม่ ถ้าแม่เป็นอย่างนี้อยู่คนในหมู่บ้านเขาจะคิดว่าแม่เป็นบ้านะ เขาว่าข้าไปฟังอะไรที่มันเจริญหูกว่าเรื่องแฟนตาซีของแม่ดีกว่า
Nobody believes me, but I tell you, I saw a dragon. Did you hear? The Riverwood trader was robbed. Poor Lucan must be torn to pieces over it.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟนเดลคิดว่ามันจะแย่งคามิล่าเวอริอัสไปจากข้าได้ นางเป็นของข้า ข้าจะไปบอกมัน จริงดิ งั้นไม่ข้าก็ไม่ได้บ้าดิ เจ้าต้องไปบอกเจ้าเมืองไวรัน ท่านต้องทราบเรื่องนี้ โอเคนะ หัดเชื่อแม่บ้าง เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
Hod, come here a minute. I need your help with something.
มีอะไรหรือไม่คุณ ไอ้สเวนมันเมาตอนทำงานอีกแล้วเหรอ
Hod, just come here.
เรรอบ เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวข้าลงไป
ไปดูในเรื่องของไอ้เมื่อกี้อ่ะลืมตรงนี้เลย โอ้โห คนสวย ลุงเลลอฟ ขอดูขวานท่านได้ไหมอ่ะ ท่านฆ่าพวกอิมพีเรียลไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ท่านรู้จักอันฟิกสตอมคอกจริงๆเหรอ
Hush, Frodnar. This is no time for your games. Go and watch the South Road.
เอ้ยปี เตอร์สวัสดีสวัสดีปีเตอร์
Come find us if you see any Imperial soldiers coming.
เฮ้ยปีเตอร์ เฮ้ยปีเตอร์
Aw, Mama. I want to stay and talk with Uncle Ralof.
<laughs>
ดูเจ้าสิ โตขึ้นเยอะเลยนะ อีกไม่นานหรอกที่เจ้าจะได้เข้าร่วมแจมน่ะ
ใช่เลย ลุงเลลอฟไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่ให้พวกทหารมาจับท่านไปเด็ดขาด
เอาละเลลอฟ เกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าสองคนดูเหมือนจะผ่านอะไรมาเยอะเลยนะ ข้าจำไม่ได้แล้วว่าเคยนอนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เริ่มจากตรงไหนดีอะเอาละข่าวที่พวกเจ้าได้ยินเกี่ยวกับท่านอัลฟิกเป็นความจริง พวกอิมพีเรียลซุ่มโจมตีเราข้างนอกดาร์กวอเตอร์ครอสซิ่ง เหมือนกับมันรู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหน มันเมื่อ 2 วันก่อน เรามาถึง Helgen เมื่อเช้า ข้าคิดว่าทุกอย่างคงจบแล้ว เราถูกพาไปที่เขียงประหาร และเริ่มตัดหัว
The cowards!
พวกนั้นไม่กล้าเล่นแฟร์ๆกับท่านอันฟริก พวกทรยศกับคนที่ต่อสู้เพื่อประชาชน ชาวสกายริมน่าจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างนะ แต่ทันใดนั้น จากข้างนอก มังกรก็เข้าจู่โจม
You don't mean a real, live...
ข้าเองยังยากที่จะเชื่อเลย แต่ข้าอยู่ที่นั่น เสียงของมันแปลกประหลาด ถ้าไม่ใช่เพราะมังกรนั่นเราคงตายไปแล้ว ท่ามกลางความโกลาหล พวกข้าเลยหนีออกมา ข้าคือคนที่มาถึงริเวอร์วูดคนแรกจริงเหรอ
Nobody else has come up the South Road today, as far as I know.
ดี บางทีพวกเราควรจะพักสักงีบนะ ข้าไม่ชอบเลยที่จะทำให้ครอบครัวของเจ้าได้รับอันตราย แต่
Nonsense. You and your friend are welcome to stay here as long as you need to. Let me worry about the Imperials. Any friend of Ralof's is a friend of mine.
ยกให้ผู้หญิง ก่อนดีกว่า
Here's the key to the house. Stay as long as you like. If there is anything else you need, just let me know.
อันนี้มันก็จะให้ของเรานะครับ อยู่ดีก็ให้มาฟรีๆเลย ก็ถ้าเกิดว่าเรามากับ Imperial บ้านของไอ้ Imperial นั่นก็จะเป็นร้านตีเหล็กนะฮะ เราก็สามารถเอาอาวุธเอาอะไรในร้านมาได้เลย ก็คุ้มกว่ามากับไอ้เรลอฟเยอะเลยนะ เอาแค่นี้แหละ
There is something you could do for me, for all of us here. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt.
ขอบใจมากน้องข้า ข้ารู้ว่าข้าไว้ใจเจ้าได้
I ought to get back to work before I'm missed, but did anyone else escape? Did Ulfric?
ไม่ต้องห่วง ข้ามั่นใจว่าท่านต้องออกมาได้ มันต้องยิ่งกว่ามังกรซะอีก ถึงจะหยุดท่านอัลฟริกสตอร์มคล็อก ข้าจะพาพวกเขาเข้าบ้าน ก็อย่างที่รู้กันนะ บอกให้รู้ด้วยล่ะว่าอะไรอยู่ตรงไหน
Help them drink up our mead, you mean? Good luck, brother. I'll see you later.
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ข้ารู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
อ่ะไปเราโดนใช้งานให้ไปที่เมืองไวรันหรือไวแฮม ผมจำสลับกันตลอดอะไวรันนะฮะเป็นเมืองไวรันไปหาเจ้าเมืองไปบอกว่าเอ้ยวันนี้มังกรบุกเพชรเชียอะไรประมาณนั้น เอ้ยปู ปู เก็บเวลเก็บเวลเฉยๆไม่ได้มีความแค้นอะไรกัน มาทางนี้มาทางนี้ เกลียดตัวเองตรงเวลน้อยนั่นแหละ stamina ลดอย่างไว เมื่อกี้ผู้หญิงชื่ออะไรนะ ลืม ไม่เคยจำ ผู้หญิงรู้สึกสำเนียงจะเพี้ยน ไม่เพี้ยนสำเนียงเขาจะไม่เหมือนคนอื่นหน่อย อย่างเลยล้อเรียกว่าอันฟริก นะ แต่ผู้หญิงเรียกอูฟริก <laughs> ไปถึงก่อนมืดนะ อู้อะไรอะอะไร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  โอ้โหมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง อ่ะละ เอา เดี๋ยวมา เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเมื่อกี้โอ้ใจหาย ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไร โอ้โห รอบโจมตีอ่ะ เล่นสายเวทบ้างอ่ะ นะ มัน อะไรล่ะ ไปต่อ เฮ้ยทำไมเหนื่อยเหนื่อยไวเช่นนี้เนี่ย ตัวเตี้ยนะฮะขาก้าวช้า ก้าวขาสั้นระยะขาก้าวมันสั้นไปไหนก็เลยวิ่งช้าไม่เกี่ยว ขนาดรถแต่ความเร็วเท่าเดิมนะครับผม เอาละเจอทหารอิมพีเรียล พาเดินไปไหนอะ
เรื่องของอิมพีเรียลไปตามทางเจ้าซะ พลเรือนข้าระแวงเจ้าอยู่ การมีอยู่ของเจ้ามารบกวนธุระของอิมพีเรียลไปไกลเลยไป
ครับครับครับ คุยด้วยนิดหน่อยก็ไล่ดู channel ผมอยากบอกอย่างก็คือ ผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบนะฮะ เห็นคำหยาบกันมาหลาย channel แล้วก็ขอไม่คำหยาบบ้าง นะ นี่เห็นเมืองแล้วเห็นเมืองแล้ว รู้สึกเหนื่อย โอ้ย stamina หมดไวทำไมเช่นนี้เนี่ย รู้สึกเซ็งว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไททัน ไททัน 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 เอาเลย ไททันเหรอ
You handle yourself well. You could make for a decent shield brother. An outsider, eh? Never heard of the Companions? An order of warriors. We are brothers and sisters in honor. And we show up to solve problems if the coin is good enough.
ไม่ รู้จักไงได้ถามนะ ไว้วันหลังนะจ๊ะ
Well, nobody asked you. If you think you're better than we are, go talk to Kodlak Whitemane. See what a warrior of true metal is like.
ผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะทำ วิดีโอของพวกกลุ่มต่างๆหรือเปล่า แต่อย่างน้อยตัวหลักผมก็อยู่กิลโจนะ ฮ่าสวัสดีครับ วิ่ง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 จะถึงแล้ว อู้ สะพานไม่เปิดฮะเมื่อกี้ ไม่โผล่มันไม่โผล่สะพานไม่โผล่ตกใจหมด
หยุด เมืองนี้ปิดแล้วเพราะเรื่องมังกรอะไรสักอย่างอะธุระทางราชการเท่านั้น ได้ แต่ข้าจะจับตาดูเจ้าไว้อะ
มองหน้ามองหน้ามองหน้า
พวกเขาบอกว่า Helgen ถูกโจมตีโดยมังกร หนึ่งในความน่ากลัวมาถึงที่นี่แล้ว เราจะต้องเตรียมพร้อม
แค่โจรนะข้าเอาอยู่ แต่นี่มังกรนะ ข้าว่าโลกนี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
เราจะจ่าย ไม่ว่าจะใช้เท่าไหร่ก็ตาม แต่เราต้องมีดาบเพิ่มขึ้นสำหรับกองกำลังอิมพีเรียล
I just can't fill an order that size on my own. Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Eorlund Greymane for help?
ฮะ ข้าจะไปคุกเข่าต่อหน้าอันฟิกสตอมคอกเลย ยิ่งไปกว่านั้น เรเมนคงจะไม่สร้างยโสปกรณ์ให้กับกองทัพหรอก
Have it your way. I'll take the job, but don't expect a miracle.
บ้าเอ้ย พวกเกรแมน พวกนั้นอยากกลับไปอยู่สตอมคอกใจจะขาด พวกนั้นจะได้รับในสิ่งที่จะไปหาพวกมันนั่นแหละ
ก็แล้วเราก็มาถึงเมืองไวรันกันแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คลิปหน้านี้ก็จะไปหาเจ้าเมืองนะ แล้วก็ไปที่ดัน ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่า ถ้าเวลาไม่พอก็อาจจะยังไม่ได้เข้า แต่ตอนนี้ก็ เวลาก็ ใกล้ละ <laughs> 20 กว่านาทีแล้ว ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ดูกัน <laughs> ผมเพิ่งจะมาแค่นะ ก็อาจจะมีเขินไมค์บ้าง พูดอะไรติดๆขัดๆบ้าง ก็จะขอปรับปรุง มาขึ้นใน part ถัดไปนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ ขอบคุณที่ดูครับ